สิบวิธีกด POPCAT กดแบบนิ้วเดียว กดสองนิ้ว
โอ้ย กดจนเมื่อยนิ้วเลย นิ้วเดียวไม่ไหวแล้ว แต่ต้องใช้สองนิ้ว เย้ เย้
วิชาดัชนีนิ้วสั่น
โอ้ย สองนิ้วก็ยังไม่เร็วพอ สงสัยจะต้องใช้วิชาที่ไปร่ำเรียนมา ดัชนีนิ้วสั่น มือสั่นด้วย
กดแบบลิ้นซิ่ง
ฉายาของผม เขาให้ฉายาผมว่าลิ้นซิ่ง
กดแบบปากสั่น
อีกฉายาหนึ่งที่ผมได้มานั่นก็คือ ปากไข่สั่น
กดแบบเล่นเปียโน กดแบบมือกลอง กดแบบเกมเมอร์
เฮ้ยเออ เออเข้าดิเออ เออเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ กลางเลยกลางเลยกลางเลย เฮ้ย บนหายบนหายบนหาย ต่อต่อต่อ ไปเลยไปเลยไปเลยเออเออดันป้อมเลยดันป้อมเลยดันป้อมเลย เออเออนั่นแหละเอาเลยเอาเลยเออนั่นแหละดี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 
กดแบบจองวัคซีน
ทำไมคนไทยถึงกด POPCAT ได้เร็วอย่างนั้นเหรอนี่คือความลับของผมเว็บ POPCAT หรือจะสู้การจองวัคซีนโควิดในประเทศไทยวะกด เอฟ ห้า แม่งรัวๆเลย แม่งจองไม่ได้สักที ส้นตีนโอ้ย PopCat ยังเว็บยังดีกว่ามึงอีก
ให้คิดว่าคีย์บอร์ดเป็นหน้าลุง
อะไรนะหัวข้อนี้ ถ้าคีย์บอร์ดเป็นหน้าเหมือนลุงงั้นเหรอ เจ็ดเคก็เอาดิครับเอาดิครับก็เอาดิครับกูไม่สนใจการกด ให้ได้คะแนนเยอะนะครับ ไม่เกี่ยวข้องกับ PopCat ใดๆเลย และก็จบไปแล้วนะครับสำหรับสิบวิธีของการกด PopCat นั่นเองครับก็ชอบวิธีไหนกันบ้างก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะฮะแล้วก็ตอนนี้อย่างที่บอกครับประเทศไทยเราขึ้นอยู่ในอันดับที่หนึ่งของโลกอยู่นะครับก็อยากให้ทุกคนเข้าไปลองเล่นนะฮะไปช่วยกันกดนะครับไปช่วยกันทำเพื่อชาตินะฮะ อย่าให้ต่างชาติเขาตราหน้าว่าเราขี้โกงนะครับคนโกงอ่ะคนไทยผมก็ขอประณามไว้ตรงนี้เลยนะฮะทั้ง creator หรืออะไรก็ตามนะครับที่สอนวิธีการโกงต่างๆนะฮะคือมันมันไม่ได้น่าภูมิใจนะครับการโกงเกมกีฬานะฮะต้องเล่นกันอย่างใสสะอาดนะครับผมแต่ก็ไม่ได้บอกว่าคนไทยโกงอย่างเดียวนะครับต่างชาติก็โกงเยอะแยะครับไปดูใน TikTok ได้เลยนะฮะใครโกงกันบ้างนะครับผมก็เอาเป็นว่ากดด้วยมืออย่างเดียวนะครับหรือจะลองใช้วิธีแบบนี้ก็ได้นะฮะเราไม่ได้ใช้โปรแกรมโกงนะครับก็ถือว่าเป็นวิธีสนุกสนุกฮาๆนะครับถ้าชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe ช่อง NEGIKILEN มุ่งสู่ ห้าแสน subscribe ไปด้วยกันครับผมในครั้งหน้านะครับจะมีคลิปอะไรสนุกๆแบบนี้อีกกดกระดิ่งรอกันไว้ได้เลยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย